นี่ต้นตะขบมาจากหลังวัดชัยเข้าปีที่2แล้ว นี่ข่ามาจากปทุมเนี่ยเกษตรแตงใหญ่ ข่า นี่ข่า เอ้ย เป็น2ต้นเองชะอมนี่ ไผ่ราชินีหรือไผ่สางมนนะครับ นี่ ตะขบมี2ต้นนี่บ่อนะครับบ่อ2 ปี 2 ปีหน่อยๆแล้วแหละ เช้าวันที่18 6:42 นาที เนี่ย ไผ่ราชินี ลำสวยนะครับ มีอยู่ 4-5 กอ หน่อขึ้นหมดแล้วนะครับเป็นลำหมดแล้วไม่ได้กินหรอกพี่ตู้บอกว่าเอามาให้หน่อยไม่มีแล้วนะครับมันโตหมดแล้วเป็นลำแล้ว นี่ไผ่เลี้ยง ปลูกเนี่ยปีกว่าแล้วแหละปลูกที่หลัง นี่ก็มีมันเทศนี่มะม่วงปลูกใหม่ นั่นไผ่ กิมซุง อันนี้มะม่วงที่ ให้ปลูกใหม่ตอนเนี้ย อันนี้แล้วก็ปีที่2แล้วเนี่ย ปีกว่าปีกว่าแล้วเนี่ย อกร่อง แตกยอดมา ติดช่อติดลูกแล้วก็ร่วงหมดนะเมื่อตอนมีนา ที่ผ่านมา นี่ก็ อกร่อง ปลูกใหม่อันนี้ได้ปีกว่าแล้วอันนี้ ปลูกใหม่เนี่ยได้เดือนกว่า มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ เข้าปีที่2แล้วยังไม่ติดช่อเลยนะครับต้นใหญ่ ข่ามะพร้าวปลูก10เหลือ9นะครับจะรอดให้เปล่าเนาะเนี่ยมันกินยอดไง น้ำก็เยอะนะครับ ยาหวานอิสราเอลนะครับ ถูกน้ำฝนก็บึ้บเลย ก็ปลูกเผือกด้วยนะเนี่ยพี่ชายมาปลูกเผือกเพียบเลย ขอบนี่นะ เราก็เดินน้ำหยดสายน้ำหยด นี่นะครับ มะพร้าวน้ำหอม น้ำหอมได้2 ปีกว่าแล้วแหละ ต้นโตแล้ว เผือกพี่ชายมาปลูกเพียบเลย เผือก น้ำดอกไม้เหลือ2 ต้น ได้2 ต้น น้ำดอกไม้ น่าจะเดินสายใหม่ให้น้อง หลานชายมาเดินสายน้ำหยดใหม่ นี่ปลูกเมื่อวาน <laughs> ปลูกเมื่อวาน มะนาวแป้น นี่มะพร้าว2 ปีกว่า โตแล้วครับท่วมหัวแล้วนี่ เดี๋ยวให้หลานชายมาติด ทำเดินน้ำหยดใหม่นะครับ จะได้โดนมะนาวที่ปลูกใหม่ด้วยเนี่ย นี่มะพร้าว2 ปีกว่าละ มะพร้าวปลูกใหม่ปลูกได้2 ปีกว่า ให้หลาน ชายมาเดินใหม่ เดินพีใหม่ หยด คนนี้แหละ มะพร้าวน้ำหอม หยดใหม่ มะพร้าวได้2 ปี กว่า อันนี้มะกรูดปลูกใหม่นะครับ มะกรูด มะนาวปลูกใหม่มะตอนกิ่งตอน มะกรูดลิ้นจี่ นี่เดือนกว่าแล้วครับ งาช้างแดง ก็ติดทุกต้นนะครับออกยอดแตกยอดหมดแล้วมีเงาะที่ปลูกใหม่จะรอดไหมเนาะ งาช้างแดงก็ ติดทุกต้นนะครับ ออกยอดสวยงาม นี่ ปลูกใหม่แล้วเนี่ย งาช้างแดง งาช้างแดง1 เดือนละ อันนี้เงาะโรงเรียนจะรอดไหมเนาะเนี่ยปลูกเมื่อวานเนี่ย ลิ้นจี่ปลูกเมื่อวานนี่ เนี่ยเงาะโอ้ย ร่วงหมดเลยใบนะ นี่งาช้างแดงนี่ ลิ้นจี่ ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้ว นี่ก็เผือก อันนี้ปลูกเมื่อวาน ลิ้นจี่ปลูกเมื่อวาน เงาะ ปลูกเมื่อวานใบร่วงหมดเลยนะครับได้ให้แตกยอดออกมาใหม่ นี่ ก็เรียกต้นผงชูรสเหรอ นี่ จากอิสราเอลนี่ ปีกว่าแล้วแหละ บ่อ2 ปีกว่าแล้วนะครับ2 ปี 2-3 เดือนนี่แหละ นี่ก็มีออกลูกนะกล้วยใน5 หวี ต้นหนึ่ง ปีกว่า นี่ก็ ปลูกเมื่อวานนะครับต้นผักหวานนี่ ผักหวานโอ้นี่256 บาทมั้ง55 56 บาท วันนี้จะเดินทางกลับไปทำงานต่อแล้วครับรถออก9 โมงกว่า เดินทางกลับไปทำงานไปสู้งานต่อ ที่จังหวัดปทุมธานีครับ เช้าวันที่18 มิถุนายน 2568ถ่ายไปให้แม่บ้านเขาดูหน่อย ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ย ใหญ่มากนะครับเนี่ย ใหญ่มากนะครับ นี่บ่อคุณเดือนมีนาน้ำเต็มเลย ก็ไผ่ตรงไผ่กิมซุงนะครับเนี่ย ไผ่กิมซุง2 ปีกว่าแล้วแหละ โอเคครับ 7:50 น.เอ้ย 6:50 น.ไปอาบน้ำแต่งตัวไปกลับ เดินทางกลับไปทำงานต่อครับ ครับผม ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆครับผมสวัสดีครับ